อ๋อวันนี้ต่างจากเมื่อวานเว้ย
สะอาดเนาะไหนที่สะอาดหน่อย
โอ้โห กินข้าวมาหรือยัง มาหาพัดลมฮะเอาเปิดที่เขาค่ะ <laughs> โอ้เห็นไหมเห็นไหมเขารุ่นที่เขา <laughs> ฮะ ป้าไม่ใส่เสื้อโป๊ หอมไหมเขาอาบน้ำมาแล้วอ่ะ
น่าจะอาบเมื่อวานแต่ว่าไม่ได้ลงไปดู ใช่ไหม ใช่ไหม
ก็สภาพเมื่อวานนี้แบบโอ้โห จะเป็นลมเห็น
สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อน ข้างนี้ ข้างนี้ โอ้
เออ
มา
<laughs> แกล้ง ไอ้ต่อยเอ้ยต่อย
ดู
อื้อหือเย็นสบายมันไง นวดหัวมันด้วย แก้วิชาร้องใหญ่เลย ไป
เพื่อไปไหน
เราไปวัดกันป้า
เพื่อไปไหนห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอ
ดูพ่อเสร็จยัง ไปใส่บาตร
ตอนนี้นะ
ต้องซุกต้องซุกโอ้ ย โอ้ยอีจอย อีจอยชิคเก้น
ไม่มา
เกอร์อยู่บ้านเหรอ โอ้ย
รักไก่
เนี่ยดูหน้าเขาแบบ
เบลมาก
ยิ้มเข้า <laughs> หน้าใกล้ๆน้องๆเขาดูหน่อยซิว่าหล่อขนาดไหน
ใช่ไหม ขนม้าเหรอทำไมมันติดหมดแล้วเนี่ย
ก็สะขนมันหนะขนมันหลายชั้นกว่าโกลเด้นอ่ะ อืม ก็เขาก็ฉีดยาให้กินยาเอออานอนไปลูก
นอน ไป
ไปไหนอ่ะ
อยากจะซบไง
อ๋อ
ป้าจะไปไหนได้อะ
ไปซบป้าเหรออยากซบป้าเหรอ หัวยุ่งอะป้าไปรูปเซ็ตใช่ไหมไอ้ก้อนนี้เขาไม่ได้เอาออกเลยใช่ไหมที่เป็นสังกะตังอะ
ยังเลยเนี่ยมันติดแล้วไงน่าจะออกมันติดแล้ว
เออ
เอาไม่ออก
ต้องตัดอย่างเดียว
ต้องมีน้ำมันแล้วก็ หวี
ตัดอย่างเดียวแล้ว
ตัดไม่ดี อยากฉีกออก
พิมพ์มันพิมพ์มันพิมพ์ เออสังกะตังติดเป็นก้อนเลย อ่ะ เอาไปอย่าแม่ไปเตรียมตัวไปวัดก่อน
เสร็จแล้วตอนนี้
อืม
แกะก่อนแล้วกัน